ทำเหมือนมาม่านี่เห็นไหมเออ ป้าติดตาป้าป้ามาดูติ๊กโอ้เก่งจังเลยนะลูก ก็ขี่เป็นลูก แม่ยังสกก็ขี่เป็นตอนแม่เท่าเอ๊ะ อะไรนะลูกจะมากินอะไรนะ
เดีย เดีย เดียเดีย
อืมมันเรียกว่าอะไรนะซูอะไรนะ
ซูอูอู
ซู
ซาลีซาลีซาลี
ซูชิ
นะซาลี
ซูซาหลินซูซาหลีคืออะไร ไม่เนี่ยแต่ซูซาหลี นั่งลงนั่งลงเดี๋ยวหมามาทำให้ชิตา อืมแอตซูซาหลีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ซูซาลี
ซูซาหลี อันนี้เรียกเทมปุระลูก เทมปุระ ถือเอาเองเลย ถือเอาเองเลย โอ้เก่งจังเลยเนาะลูกเนาะ ว้าวแอตซูชิเลยมาหน่อยแอตซูชิ กินหมดแล้วดิลูกลูกจะกินอะไรอีก
ลู
พูดว่าโอ้ยสิเอาตะเกียบ <laughs> พูดว่าเองเอาตะเกียบเอาอะโวคาโด ติดจ้ะ ติดจ้ะมา ติดจ้ะ วัดดูเจ๊โอ้ยเอาลูกเป็นลูกคนจีนสิ ลูกแค่ก็ให้ลูกก็เก่งมากเลยลูกทำเป็น ป้า จิโตเอาเอาเอาบักหลาคือเก่งแต่ว่า วายลูกไปเป็นอาตีใช่ไหมลูก อืม ป้าจิโต สู้ชีสามกองกินสองคนป้าจิโต ให้หมาม่ากินกับลูกได้ไหม
เดี๋ยว
ให้หมาม่าชิมกับลูกนะลูกนะ
เดี๋ยว อ่ะ
อืม
Det var gott.
อืม
Det är bra.
Ja.
อืม
Får du berätta för kompisarna att jag äter sushi imorgon.
Ja. Ja.
Här kan jag torka fingrarna sen.
ฝรั่งแอตตาอาหารญี่ปุ่น
Mm.
แต่ฝรั่งแอตตาอาหารญี่ปุ่น นั่งดีๆก่อนไหม เอาอีกเร็ว เอาอีกคำหนึ่ง นั่งดีๆเอาเร็ว
En till.
ลูกจะทำเองเหรอให้ป๊าป๊าแกะให้ป๊าป๊าทำบนให้หน่อย มานั่งดีๆก่อนซิตาฟินเปิดสแนนละ
Du ska sluta.
เอาเอาเอาไม่มีมือห้อยอย่างหั่นเนี่ย
How to do bara ta.
ทบดเอากินอันนี้คำนี้อ้าปากอือหืออร่อยไหมว้าวบอกป้าตุ๊กป้าตุ๊กป้าตุ๊กเป็นเพื่อนกับเขาเดี๋ยวให้ป้าตุ๊กพา ไปกิน
Jag får ha det.
ลูกไม่กินเหรอ
Nej, jag får äta sån, sån, sån.
Var det gott, Lilly?
อืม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 นั่งดีๆลูกทำดีๆไป
Inte så med stolen. Nej, gör inte så, Lilly. Sluta då. Gör inte så med stolen. Sitt riktigt på stolen.
ไม่ได้กินนะอ้ากว้างๆปากนะอืมอร่อยไหม
Jag vill
เอามันคีบเองลุกขึ้นมาทำดีๆลุกขึ้นมาทำดีๆฮะมันคีบเอาเองทำเหมือนมาม่านี่เห็นไหมเออป้าตีตาป้าป้ามาดูติ๊กโอ้เก่งจังเลยนะลูก
Mm. Mm.
ก็คีบเป็นลูกแม่ยังสกก็คีบเป็นตอนแม่เฒ่าเอ๊ะฝรั่งอีหยังก็คีบตะเกียบเป็นมานี่
Du baka.
ว่าป้อนมาด้วยมา
Vad snäll.
อืมอื
Du provar jag vill ha
ม ให้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
den.
อืมทำเอง
Den jag vill ha.
ทำเอง
Nej, du vill prova. Jag får äta. Den är orange,
Ja.
mamma.
อ๋อเลย <laughs> เพราะแต่ภาษาอังกฤษโอ๊ยหัวส่วนนะลูกเนาะจักภาษาอะไรเป็นภาษาอะไรมูนิปุย
Den är orange, mamma.
Mm.
ยูออเรน
Apelsin.
Apelsin.
Det här avokado.
Avokado, den är.
อืม
Det är lax.
Mamma, den är avokado.
Mm. Det är lax. What? På väg.
Jag tar den.
อร่อยไหมลูกไอ้ลูกอันนี้ได้เอาลูกทำเองเอาเอาเอามาจะวางตรงนี้ให้ลูกหนีบเองเร็วๆ
När jag maka, då maka.
อันนี้ลูกไม่กินเหรออ่ะแห้งๆปากอ่ะกว้างๆไหมลูกเนี่ย
Anna.
Har ni, har ni sushi på dagis? Nej.
อันไหน ลูกคีบเองดิทำเองดิ
Nej, du.
มันต้องจิ้มก่อน อาปากกว้างๆป๊าดฝรั่งกินปลาดิบโอ้ย นายเหนียง อร่อยไหมลูก อาปากอีก ไม่อร่อยเหรอ นี่อร่อยที่สุด อืมติดจ้ะ
อืม
มานั่งลงมานั่งลงเด้ มานั่งลงเด้เอาข้าวใส่ด้วยแล้ว
Jobba
เอา
Jag kan jobba
มันเหมือนกันไหมลูกมันเปิดไม่ได้เหมือนกันสั่งมาเอา
Ja, där man öppna.
เอาปะปะ เร็ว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 
Stå upp då Wille så du inte spiller.
กินห้องน้ำซุปบ่นี่
Mm, var, var det gott?
ฝรั่ง โอ้ เอา อาปะ อากว้างๆไหมลูก
No.
อืม
Ska du köpa sushi till mamma sen?
Någon kommer döda honom.
กว้างๆในปากแล้วนะ
Nej, inte så.
อืม อร่อยไหมลูก
No.
อืม อันนี้ก็อร่อย
No.
อันนี้ก็อร่อยอ่ะปากก่อน อ่ะกว้างๆอ่ะ
No.
อืม อืมนะ โอ้ย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้เพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้แม่ต่าย และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ต่ายนะคะ วันนี้แม่ต่ายต้องลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
Alright, alright, alright. Biljard.